ห้าอันดับกล้องที่ราคาพุ่งสูงปรี๊ดใครที่ซื้อมือ สอง เมื่อปีที่แล้วนะฮะเรายังเก็บไว้อยู่นี่ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะฮะเราไปก่อนเลยครับอันดับที่ ห้า นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark สี่ นะครับหรือ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ไอ วี นะฮะก็คือเป็นกล้อง compact ของ Sony นะครับเล็กกระทัดรัดใช้งานได้ดีมากโฟกัสก็ในยุคปัจจุบันก็ยังถือว่าเร็วและใช้ได้อยู่ ก็ซื้อเข้ากันแบบไม่กี่พันครับห้าหกพันไม่เกินนี้ แต่ตอนนี้นะฮะราคาพุ่งไปถึงแบบหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่ต้องมีแน่ๆนะฮะคือราคานี่ขึ้นแบบครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้ฮะส่วนอันดับต่อไปอันดับที่สี่นะครับกล้อง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ห้า นะครับหรือ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย วี นะครับตอนเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบหกครับเป็นที่ฮือฮามากเลยนะครับเป็นกล้อง compact ที่ Sony เขาบอกว่าถ่ายเร็วที่สุดในโลกนะครับใครซื้อมานี่ผมบอกเลยมีแต่ราคาขึ้นเลยครับตอนนี้ปีที่แล้วครับหรือแบบว่าต้นต้นปีนี้เองครับก็ยังซื้อเข้าที่ แปดพัน ไม่เกินหมื่นครับแต่ตอนนี้ไปหมื่นกลางหมื่นปลายแล้วฮะซื้อเข้ากันก็หลักหมื่นแน่นอนนะส่วนอันดับที่ สาม นะครับไม่พูดไม่ได้เลยกล้อง compact ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับก็คือ Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด นะครับเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับกล้องรุ่นนี้นี่ถือว่าโหดมากๆโอ้โหใครนี่ซื้อไว้ครอบครองเมื่อปีที่แล้วนะซื้อกัน สองหมื่น ต้นๆนะครับตอนนี้ สามหมื่น ยังหาซื้อยากเลยผมบอกเลยใครมีเก็บไว้นี่มีแต่กำไรครับกล้องรุ่นนี้อันดับที่ สอง ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือ Canon จี เซเว่น เอ็กซ์ หรือ จี เจ็ด เอ็กซ์ นะครับแต่เป็น Mark ทรี นะครับกล้องรุ่นนี้นี่โหเปิดตัวมานี่ถือว่าเป็นกล้องครอบคลุมการใช้งานไม่ว่าจะเป็นวิดีโอภาพนิ่งด้วยใครมีนี่ใครมี จี เจ็ด เอ็กซ์ นี่ชั่วโมงนี้ไม่ตกเทรนและดูเท่ด้วยผมบอกเลยนะฮะกล้องรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่คุณเชื่อไหมว่ากล้องรุ่นนี้นะครับราคา resale หรือราคามือสองแพงกว่ามือหนึ่งไปแล้วครับแต่ถ้าขาดเกิดใครซื้อมือหนึ่งได้ผมยินดีด้วยครับ ราคามือหนึ่งถ้าผมจำผิดน่าจะประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ราคา resale ไปแล้วครับตอนนี้ สามหมื่น นะถ้าเป็นมือสองก็น่าจะเหยียบเหยียบ สามหมื่น หรือ สามหมื่น นะครับส่วนอันดับที่หนึ่งนะครับโอ้โหรุ่นนี้นี่แบบก็คือ จี เซเว่น เอ็กซ์ Mark ทู ครับกล้องรุ่นนี้เปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับกล้องรุ่นนี้คือแบบว่าต้องมีให้ได้นะครับมันเป็นเทรนด์เป็นกระแสเป็นอะไรที่แบบว่าปีที่แล้วครับผมกล้าพูดเลยกล้องรุ่นนี้ซื้อกันไม่ถึงหมื่นครับตอนนี้ครับราคารู้ว่าไปถึงไหนแล้วไปถึง สองหมื่น กลางๆครับเอาไปขายต่อได้หรือแบบเก็บไว้ก็ไม่ขาดทุนใช้ไปสักแป๊บหนึ่งก็มาขายก็ยังได้กำไรแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆนะครับซื้อได้ราคาไหนแล้วแบบตอนนี้คุณขายแล้วมันได้กำไรการถือกล้องรุ่นนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้หรือแบบเป็นรุ่นอื่นก็ได้ที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับใครมีรุ่นไหนที่ซื้อมาแบบเราได้กำไรคอมเมนต์กันมาเลยนะครับใครที่มีแล้วรู้สึกว่ากำไรแล้วมันเกินคุ้มแล้วตอนนี้ครับก็สามารถนำมาขายให้ Beginner Camera ได้ครับเพราะ Beginner Camera ของเรารับซื้อกล้องมือสองนะครับให้ราคาสูงโอนไวบริการรับซื้อถึงที่นะครับสามารถส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้นะครับฝากไว้นะครับ